สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel คนไทยกาฬสินธุ์เกษตรพอเพียงแบบบ้านๆค่ะ มื้อนี้พามาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อ ใส่ปลาช่อนค่ะ มาแกงนำกันค่ะ ค่ะ ต้ม ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ ใส่พริกที่ตำไว้ลงไปค่ะ พริกแกง พริกแกงตำเองค่ะ กับตำตะไคร้ใส่พริกแค่สองอย่างค่ะ ค่ะ จากนั้นก็คน คนพริกให้เข้ากันค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่ปลา ใส่ไปทีละชิ้นค่ะ เพราะว่าสูตร สูตรบ่ให้ปลาเหม็นคาวค่ะ ให้ใส่ปลาทีละชิ้นค่ะ ค่ะ น้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็ใส่ หน่อไม้ดองลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะหน่อไม้ดอง บ่เทพรวดทีเดียวค่ะ ค่อยๆใส่ เพราะถ้าเทลงไปทีเดียว จะทำให้น้ำ น้ำที่เดือดเดือดอยู่ หยุดเดือดเร็วเกินไปค่ะ จะทำให้เหม็นคาวปลาได้ค่ะ ค่ะ ใส่ คนอร์รสต้มยำลงไปนิดนึงค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้ม ตัวหน่อไม้ส้มเขาจะมีรส รสความเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ บ่จำเป็นต้อง ต้องใส่เครื่องปรุงหลาย ก็แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ ซิมแล้วซิมอีกแซ่บค่ะ จากนั้นก็ใส่ตระกูลหอมลงไปค่ะ ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบหอมกับผักกะแยง คนนิดนึงค่ะ หอมแล้วค่ะ ความหอมขึ้นมาแล้ว อ่า เสร็จแล้วค่ะ แกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจช่อง pa.d channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ